ร้านRAKGAMEนะครับวันนี้จะนำเสนอเครื่อง PS4 Pro บอร์ด 7106 นะครับ อันนี้เปิดเครื่องรอไว้แล้วนะครับ อันดับแรกจะเป็นการทดสอบด้านอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ อันนี้ทดสอบผ่าน Wi-Fi นะครับ และทดสอบผ่าน Wi-Fi นะครับ โอเค Wi-Fi ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบผ่านทางสายแลนนะครับ โอเค สายแลนต่อได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบตัวระบบจอยนะครับ เริ่มจากอนาล็อกขวานะครับ อนาล็อกขวาได้ปกตินะครับ ไม่มีอาการเดินเองนะครับ อนาล็อกซ้ายนะครับ อนาล็อกซ้ายใช้ได้ปกตินะครับ ปุ่ม O นะครับ มองมุมบนที่ขวามือนะครับ ปุ่ม O นะครับ โอเค ปุ่ม L1 ปุ่ม R1 ปุ่ม L2 เปลี่ยนภาษา ปุ่ม R2 โอเค ปุ่มสามเหลี่ยม ปุ่มสี่เหลี่ยม ปุ่ม Option ตัวนี้ปุ่มแชร์ แล้วก็ปุ่ม Option โอเค L3 R3 แล้วก็ทัชแพดตรงกลางนะครับ ปุ่ม Home โอเค โดยรวมคือจอยใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ใครสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ หรือใครสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเครื่อง PS4 Pro บอร์ด 7106 นะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบระบบการอ่านแผ่นของเครื่องนะครับ แผ่นที่ใช้ทดสอบจะเป็นแผ่นเกม FIFA 19 นะครับ แผ่นเกม FIFA 19 นี้จะแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่พระราม 2 ซอย33นะครับกทมนะครับ ใครสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้านRAKGAMEได้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ PS4 Pro บอร์ด 7106 นะครับ โดยรวมคือตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ปกตินะครับทั้งอ่านแผ่นและต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องนี้มีประกันให้ 14 วันนับจากแต่วันที่ได้รับสินค้านะครับ โดยตัวเครื่องจะต้องไม่เกิดการแตกหักหรือโดนน้ำไฟตกมดเข้า อันไม่ได้เกิดจากภายในตัวเครื่องเองเราไม่ได้รับผิดชอบนะครับแต่ถ้าเกิดจากภายในตัวเครื่องเอง อาทิเช่นเครื่อง Error Overheat หรือความร้อนเกินปกติ เรายินดีรับผิดชอบให้เต็มจำนวนนะครับ โอเค โดยรวมก็สามารถเครื่องสามารถใช้เล่นได้ปกตินะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนร้าน RAKGAME นะครับ